ำนะ เรียกได้ว่าในท้องตลาดเศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีการตื่นตัวพอสมควรในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ครับ
พอเห็นว่ามีคนมาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากแบบนี้นะคะ
ครับ
แน่นอนแหละเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี เรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกับท่านประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้า รองศาสตราจารย์ดรธนวรรธน์ พลวิชัย ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะขอถามหน่อยค่ะช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ครับสวัสดีครับ ครับ
มีความคืบหน้าหรือมี
คึกคักยังไงบ้างเออ
ความคึกคักยังไงบ้างคะ
ครับก็มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราทำการสำรวจเรื่องเทศกาลตรุษจีนมาตลอด สิบหกสิบเจ็ด ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เองเราก็เห็นถึงบรรยากาศที่มีความคึกคักอย่างโดดเด่นขึ้นนะครับ หลังจากที่โควิดเนี่ย
อืม
เรามีบรรยากาศเศรษฐกิจและตรุษจีนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับในจริงๆเนี่ยในรอบ สี่ ปีหลังจากโควิดที่มันไปแตะ ห้าหมื่น ล้านบาท แล้วก็การขยายตัวก็
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนพร้อมใช้คนพร้อมจ่าย คนพร้อมเที่ยว คนพร้อมทานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเราเอาเฉพาะการสำรวจของคนไทย
ครับ
นะครับ เราก็คิดว่าเงินน่าจะสะพัดประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท แต่พอเราไปผสมผสานนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเนี่ย ซึ่งเขาก็จะอินกับบรรยากาศตรุษจีน เพราะว่าลำดับแรกๆของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในแถบเอเชียโดยเฉพาะจีนมาเลเซียเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ที่มาเที่ยวไทยเนี่ยจะเป็นคนจีนเองหรือคนชาติอื่นๆเชื้อสายจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยซื้อของฝากหรือว่าทานอาหารเนี่ยผมคิดว่าจะคึกคัก
ครับ
เราก็คิดว่ารวมๆเนี่ยมันน่าจะสูงถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาท ก็ต้องบอกว่าคึกคักนะครับ
อืม
ถ้าดูภาพข่าว
ภาพรวมเนาะครับ
ทั้งภาพทองการท่องเที่ยวการจัดงานเนี่ยผมว่าปีนี้คึกคักมากครับ
ครับ
โอ้โห
ถามอาจารย์นิดนึงครับว่าปัจจัยที่เสริมให้ปีนี้นะครับทำให้เศรษฐกิจของเราคึกคักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมีปัจจัยเสริมอะไรอีกบ้างครับอาจารย์ครับ
คือจุดแรกเนี่ยเราคงต้องบอกก่อนนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้น
ครับ
แต่เป็นการฟื้นแบบ K-shape
อืมยังไงฮะ
ในการสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยชัดเจนนะครับว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยพร้อมใช้จ่ายเต็มที่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางขึ้นไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าเขาพร้อมออกไปเที่ยวบางคนก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับหลายคนก็ตั้งใจว่าจะเดินทางออกไปเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยปีนี้เป็นปีที่มีสัดส่วนคนตอบว่าเที่ยวแน่ๆ
อืม
สัดส่วนสูงสุดนะครับในรอบสำรวจ สิบเจ็ด ปีครับคือคนบอกปีนี้เที่ยวแน่ๆเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยก็เชื่อว่าวัดวาอารามนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยน่าจะมีคนเยอะมากนะครับเพราะ
อืม เต็ม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ชัดเจนว่าเขาเห็นว่าเศรษฐกิจมันดีในกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางขึ้นไปแต่กลุ่มที่มีรายได้ น้อยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันมันยังไม่ได้ถึงมือเขาอ่ะมันยังฟื้นไม่เต็มที่เขาก็จะระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยและเขาก็รู้สึกว่าของเนี่ยมันแพงขึ้นนะเขาก็
อืม อืม
ค่ะ
เลยเตรียมเงินไว้มากขึ้นแต่ซื้อของเท่าเดิมนะครับและปีนี้พฤติกรรมของคนระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเราค้นพบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบนะฮะสี่ห้าปีที่ผ่านมาคือเขากลับไปซื้อของตลาดสดในสัดส่วนที่สูงก็คือต้องการคุมการใช้จ่ายปกติซื้อห้างซื้อ
อ๋อ
ค่ะ
ออนไลน์เดี๋ยวนี้ ซื้อที่ตลาดสดจะได้คุมค่าใช้จ่ายด้วยได้ของสดด้วยประมาณนี้แหละครับ
อืม
อ๋อ นี่ก็คือแบบเหมือนเป็นปัจจัยด้วยนะ
ย้อนกลับไปซื้อในตลาดสดมากขึ้นด้วยอ่า
อ่าใช่ อาจารย์คะทีนี้ในส่วนของนโยบายรัฐบาลค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีออกมาตรการต่างๆ มาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ครับ
นโยบายรัฐบาลต่างๆ เหล่านี้มีส่วนช่วยเกื้อหนุนเศรษฐกิจให้คึกคักในช่วงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือในการแถลงข่าวตรุษจีนของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราถามถึงนโยบายของรัฐด้วยเพราะเราอยากรู้ว่าบรรยากาศตรุษจีนเนี่ยได้อานิสงส์มาจากนโยบายของรัฐมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งกลุ่มตัวอย่างส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีสัดส่วนส่วนหนึ่งบอกว่า มีส่วนจากมาตรการของรัฐนะครับ
ค่ะ
อืม
เราเจาะถามทีละประเภทนะครับซึ่งสองมาตรการหลักๆเนี่ยนะครับที่จะเห็นได้ชัดในการกระตุ้นเนี่ยคือมาตรการฟรีวีซ่า
อ่
นะครับ
อืม
า
ซึ่งตอนนี้มันก็มีทั้งฟรีวีซ่าชั่วคราวซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งจีนอินเดียนะครับขยายเวลาให้รัสเซียนะครับอันนี้เป็นนโยบายฟรีวีซ่าชั่วคราวกับฟรีวีซ่าถาวรซึ่งจะเกิดขึ้นหนึ่งมีนาคมกับจีนนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ Easy นะฮะ e-receipt
e-receipt ครับ
นะครับซึ่งเราถามเนี่ยเราถามทั้งคนซื้อกับคนขาย นะครับคนซื้อเนี่ยจะตอบว่ามีผลนะครับในสัดส่วนที่ต่ำกว่าคนขายคือคนซื้อบอกมีผลนะแต่ว่าคนขายบอกโอ้โหมีผลเพราะคนขายเนี่ยเขาขายของเขาจะรู้เลยว่าคนขอใบเสร็จเขาขอ easy e-receipt นะครับแล้วเขาเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นในการที่เราแถลงข่าวไปเนี่ยมีผลครับมีผลค่อนข้างมากบรรยากาศที่
ค่ะ อืม
คึกคักขึ้นเนี่ยได้อานิสงส์มาจากมาตรการของรัฐสองมาตรการนี้เป็นหลักครับ
นี่นะฮะทั้งฟรีวีซ่า
ค่ะ
ทั้ง Easy e-receipt ด้วยนะครับแล้วแนวโน้มภาพรวมของเศรษฐกิจหลังจากช่วงตรุษจีนอ่ะพูดถึงเราเห็นภาพรวมของตรุษจีนไปแล้วหลังจากนี้ทิศทางของเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อครับท่านอาจารย์ครับ
อืม
ก็เชื่อว่าอาจจะมีอีกเทศกาลหนึ่งซึ่งอาทิตย์หน้าเราคงจะต้องพูดนะครับก็คือเทศกาลวาเลนไทน์
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งวาเลนไทน์เนี่ยเราก็สำรวจเหมือนกันเราแถลงพร้อมกับตรุษจีนนะครับ
ครับ
วาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยคนก็จับจ่ายใช้สอยคึกคักขึ้น นะครับยอดก็จะประมาณสองสองพันกว่าล้านเกือบ สามพันล้านนะครับ
โอ้โห
ก็เป็นบรรยากาศที่อารมณ์ได้อั่งเปามาก็ไปซื้อดอกกุหลาบแล้วส่งให้แฟนประมาณนี้นะครับ
อ๋
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ
สอดคล้องสอดคล้อง
ครับ มันมันก็เป็นอารมณ์อานิสงส์ต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
นับจากนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นความท้าทายนะครับเพราะว่า
ครับ
ตัวเศรษฐกิจเนี่ยเราได้รับการแรงกระตุ้นจากเทศกาลแต่บรรยากาศที่ของจริงจะต้องกลับมาคือตอนนี้เราก็จะเห็นโครงสร้างของราคาน้ำมันอาจจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่าอิสราเอลปฏิเสธ
ครับ อืม
ในเรื่องของข้อเสนอหยุดยิงนะครับกับกลุ่มฮามาส ซึ่งก็แสดงว่าปัญหาของทะเลแดงกับปัญหาของตะวันออกกลางยังคลุมอยู่
อืม ครับ
ก็เลยทำให้ภาพของการมองเศรษฐกิจในระยะปานกลางเนี่ยก็ยังมองว่าไม่ค่อยเด่นเพราะว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะได้รับอานิสงส์จากการที่เศรษฐกิจยังซึมตัวอยู่จากมีเหตุการณ์สงครามแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐก็มีท่าทีว่าจะลดดอกเบี้ยช้าและลดจำนวนน้อยนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เป็นความท้าทายว่าท่องเที่ยวของเราที่กลับมาคึกคักเนี่ยจะพยุงการส่งออกที่อาจจะขยายตัวไม่เด่น เท่าที่เราคิดไว้ตอนแรก และพอรัฐบาลออกนะครับ
อืม
ตัวงบประมาณออกมาลงในหน้ากิจจานุเบกษาตั้งแต่เมษายนต้นไปผมเชื่อว่ารัฐบาลจะรีบขับเคลื่อนโดยใช้เงินงบประมาณเศรษฐกิจก็น่าจะคึกคักขึ้นในครึ่งปีหลัง
ครับ
แต่ว่า
อืม
ในระยะนี้อาจจะดูนิ่งๆนะครับประคองตัวไปข้างๆไซด์เวย์แต่ว่าครึ่งปีหลังน่าจะเด่นขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในส่วนของพี่น้องประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรับชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ย จะมีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์คะในส่วนนี้
ก็เทศกาลเลยนะครับก็อั่งเปาตัวตกไกเอาซองใหญ่ๆให้คนเนี่ย <laughs> เป็นเงินโอนไปก่อนนะคนก็จะไปจับจ่ายสอยแล้วก็ถ้าจะนึกถึงการใช้จ่ายหรือการท่องเที่ยวเนี่ยก็ซื้อสินค้าที่ใช้วัตถุดิบในประเทศให้มากที่สุด
ค่ะ
ท่องเที่ยวภายในประเทศให้เยอะที่สุดนะครับถ้าเราช่วยกันใช้เนี่ยนะครับในกรอบที่เรามีความสามารถในการจ่ายเนี่ยเศรษฐกิจมันจะคึกคักเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งไปที่ท้องถิ่นเนี่ยยิ่งเราไปซื้อของของชุมชนของหมู่บ้านของคนในท้องถิ่นเนี่ยเงินมันจะสะพัดได้ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นเทศกาลที่พอเดี๋ยวพอวันตรุษจีนเสร็จวาเลนไทน์
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
มาฆบูชาเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ในการที่เที่ยวได้นะครับใช้จ่ายเงินได้และพอสงกรานต์เนี่ยนะครับก็เฉลิมฉลองการเป็น เทศกาลที่ได้รับการยอมรับจากสหประชาชาตินะครับจา
อืม
กว่าเราเป็น เรียกว่าวัฒนธรรมระดับโลกเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
มรดกโลกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศเหล่านี้คนไทยเสริมกันได้คือใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทยครับ
นี่
อืมนะคะ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจให้ให้มีความอู้ฟู่มากขึ้นแล้วนี่ก็ยังถือว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นด้วยนะคะอาจารย์คะ
ใช่สะพัดเลยทีเดียวอา
ครับใช่ครับ
ครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พล